เรามาดูกันค่ะว่ากัวซาแต่ละชนิดเนี่ยใช้งานยังไง เริ่มต้นนะคะ เป็นกัวซาหินเห็ดเราจะเห็นนะคะ ด้านนี้จะเป็นเล็กๆ ด้านนี้จะเป็นด้ามใหญ่ ด้านเล็กนะคะ เราจะสามารถใช้ในการกดจุดได้ เวลาที่กดจุดนะก็วางลงไป ส่วนด้านใหญ่ๆตรงด้านนี้มันก็คลายความเจ็บได้ คราวนี้นะคะ แบบ top hit เลยที่เราเห็นกันเยอะมากเลย ก็จะเป็นกัวซารูปหัวใจแบบนี้ เราสามารถใช้เก็บกรอบหน้าได้ นวดยกกระชับปรับรูปหน้าได้ เวลาที่เราใช้นะคะ เราต้องวางเฉียงแบบ 45 องศา เราจะไม่วางมุมตรงแบบนี้นะ เราสามารถใช้ได้ทุกส่วน บริเวณหัวใจตรงนี้เก็บกรอบ curve บริเวณที่ตา เก็บกรอบ curve อย่างนี้ได้ เบ้าโครงกระดูกใต้ตา เก็บแบบนี้ได้ กัวซาแบบนี้เป็นกัวซาปีกนกจะมีลักษณะที่ใหญ่กว่ากัวซาหัวใจ เวลาเก็บกรอบหน้าเนี่ยเก็บได้หมดนะซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบกับกัวซาแบบนี้และบริเวณฝนๆตรงนี้ก็สามารถเก็บตามร่องได้ เก็บร่องบริเวณตรงนี้ได้ หรือนวดคลาย กัวซาปากกานะคะ คนก็จะนิยมใช้ในการที่สะกิดเส้นกันค่ะ มันจะสามารถเข้า curve เล็ก ๆ ได้ แต่ละจุดแต่ละจุดเขาจะเข้าถึงได้มากนะคะ ตัวนี้ธัญก็ love มากๆเลยค่ะ ชื่อ Jade Roller นะคะ ใช้คลายกล้ามเนื้อได้ทุกมัดบนใบหน้า บริเวณที่แบบคอบ่าไหล่ที่ตึงๆเนี่ยใช้ Jade Roller เนี่ยกลิ้งคลึงได้เลย แบบนี้ก็จะช่วยผลักครีมลงลึกสู่ชั้นผิวหน้าได้ดีมากๆเลย อุปกรณ์แต่ละชิ้นเนี่ยมีประโยชน์กับผิวหน้าเราหมด แต่เราต้องเลือกใช้อุปกรณ์แต่ละชิ้นให้ถูกวิธีนะคะ ใครก็ตามอยากเรียนรู้เทคนิควิธีการกัวซาหน้าเรียวยกกระชับสามารถมาเรียนกับธัญได้นะคะ ไม่ว่าจะเรียนแบบเจอตัว หรือจะเรียนทางผ่านคลิปวิดีโอ ก็สามารถพิมพ์คำว่าสนใจไว้ได้เลยเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของเราส่งรายละเอียดให้ค่ะ